ตอบชัดๆ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า มติครม.เยียวยาทั่วประเทศได้เงิน สามพัน บาทได้ สาม เดือน ข่าวจริงไหม โอ้โห ตอนนี้ครับก็มีกระแสข่าวแปลกๆมาอีกแล้วนะครับสำหรับ คนที่ติดตามนะครับในเรื่องนี้นะครับ มีมติครม.นะครับจะเยียวยานะฮะให้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับ ให้เงินเนี่ย สามพัน บาท สาม เดือนเลย บอกเลยนะครับตรงนี้เลยว่ามันไม่จริงแน่นอนนะครับ เพราะว่ามติครม.ไม่ได้มีออกมาแบบนี้นะฮะ และมติครม.ก็ไม่ได้ให้เงิน สามพัน ด้วยนะครับ มติครม.มีมีเพียงนะครับ ถ้าเกิดมีนะครับ จะมีคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ ซึ่งอาจจะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือมากกว่านั้นนิดหน่อย แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับ ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับผม ก็จะมีแบบนั้นนะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่า เป็นโครงการ อื่นเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ที่แบบเนี้ยเป็นมติครม.ทั่วประเทศ มันไม่จริงเลยนะ ดังนั้นเนี่ยกระแสข่าวที่คุณไปติดตามมาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้รู้ไว้ว่าไม่จริงนะ แล้วก็อย่าไปแชร์ต่อนะครับ แล้วก็ก็ส่งคลิปนี้ไปให้ทุกคนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเข้าใจผิดนะครับ ไม่ให้เขางงนะฮะ บอกเลยว่ามันไม่จริงเลยนะฮะ โอเค ส่วนถ้าเกิดว่ามีความจริงอะไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามนะครับ ครม.เนี่ยจะมีประชุมแน่นอนครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้อยู่ คุณอยากจะรู้ว่าครม.ประชุมอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ลองดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิป ของประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบสี่ ให้นะครับ ว่ามีลุ้นอะไรบ้างนะครับในโครงการต่างๆ แต่โครงการที่ผมเอามาตรงนี้เนี่ยไม่มีแน่นอนนะ ส่วนถ้าเกิดโครงการอะไรจะมีแบบชัดๆเนี่ยเดี๋ยวผมนำมาแจ้งทุกท่านให้ทราบก่อนใครแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกันมาตลอดนะครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ